ครับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์และก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับมื้อนี้ผมเบ้าลุดครับพาพี่พาน้องมาเบิงมาเลือกเอางัวงามจากหนาคอกหนาฟาร์มอีกคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ที่เห็นยืนอยู่นี่ครับกะอยู่ที่คอกของหมอลำตี๋วัวงามครับอยู่นี่กะบ้านบ้านยังก็ครับเนี่ย
บ้านโนนเจริญ
บ้านโนนเจริญครับผม
ตำบลแวงดง
ตำบลแวงดงครับอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้มีงัวงามมาฝากมาตอนพี่ตอนน้องครับเป็นชุดแม่สาวเห็นอนาคตพ่อพันธุ์น้ำเด้อพี่น้องเด้อทางพุ่นนะครับเนาะอ่านี่ครับพ่อพันธุ์งามๆรอๆครับผมพี่น้องครับแล้วก็คู่คมแม่ลูกครับมื้อนี้ครับอ่า ว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้องครับตะเวนที่ตกดินแล้วครับว่าเป็นการเสียเวลาครับเข้ามาแล้วจังไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้ออ่าพาพี่พาน้องไปพูดคุยตักทายกับหมอลำตีกันครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับบ้าวรุดครับวัวควายสเตชันครับพบพ้อกับพี่น้องนะครับช่วงถ้าบรรยากาศ แรงๆ
ครับผม
เบาโดนบ่ได้นะครับสิไปอย่างเร็วเลยมื้อนี้
เออ ครับ
<laughs> ครับมันมันสิค่ำก่อนสิมืดก่อนนะครับครับไปแบบจวดๆเลยครับมื้อนี้มาฝากพี่น้องอยู่เจ็ดแปดเบอร์นะครับแม่ลูกซื้อสองในสามซื้อสองรุ่นสามนะครับแล้วก็แม่
อ่าไปแบบจวดๆเลย
ม้านสวยๆสาวทองแรกนะครับให้พี่น้องเลือกอยู่สามสี่เบอร์รวมเป็นเจ็ดแปดเบอร์นะครับพี่น้องยังค่อยติดตามแล้วกับเบิ้งอนาคตพ่อพันธุ์นมรอรอๆนะครับครับช่องทางการติดต่อของหมอลำตีนะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์กับ ศูนย์ แปด สาม แปด สอง ห้า สาม เจ็ด ห้า แปด เฟซบุ๊กหมอลำตีงัวงามเป็นภาษาไทยนะครับบ้านตั้งอยู่หม่องใดนะครับบ้านโนนเจริญตำบลแวงดงอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามพี่น้องอยากว่าเบิ่งตัวแทบปักหมุดมาเลยครับบ้านหมอลำตีฮอดคอกกักครับเริ่มเลยนะครับบารุ่นนะครับเอาเป็นโคมแม่ลูกเลยครับ
ครับผมเอา นี่ครับเบิ้งคู่แรกครับผมพี่น้องครับคู่แรกแหกหมานพี่น้องครับเมื่อนี้เปิดกันแบบสวยๆครับผมพี่น้องครับเป็นชุดคู่แม่ลูกครับรายละเอียดจังเลยครับคู่นี้
เอาโคมแรกเลยครับ ครับ ครับนี่แม่ลูกลูกแรกนะครับ
นี่ครับเป็นงัวลูกแรกพี่น้องครับลูกโตแม่
ครับลูกสาวนิวสติงห้าเดือนครับ
อ่าลูกสาวนิวสติงอายุห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ แม่ผสมกับสติงเล่ผ่านหนึ่งรอบนะครับลูกลูกแรกนะครับแม่เขานี่เป็นลูกสาว
อ่าเป็น
เค เอฟ หกแปด ครับ
ครับตัวแม่เป็นลูกสาว เค เอฟหกแปด
เคเอฟหกแปด นะครับ
ครับผสมกับอ่านิว
สติงเป็นลูกสาวนั่นของนิวสติง
อ่าลูกสาวนิวสติงแม่ผสมสติงเล่
สติงเล่ได้ผ่านรอบนึงนะครับสวยสดงดงามเลยครับนี่สดสด
อ่าผ่านรอบแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้อง ครับนี่ครับ
งัวพึ่งพึ่งมาฮอดนะครับงัวไทยบ้านไปจูงมาตะขอบคนเลย
ครับพึ่งลงรถพึ่งลงเครื่อง
บ่ได้ลงเคียงจูงมา
จุงมาโอ้จุงมาโอ้พี่น้อง
บ่ได้ไปซื้อมาตะไก่นะครับซื้ออยู่บ้านเดียวกันในหู้เชื่องนะครับหู้บางมาบางไป
โอ้พี่น้องครับ นี่ครับ อ่างัวไทยบ้านพี่น้องครับผมจับได้ใบได้เด้อแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง
สวยครับ
ครับอันนี้สองในรุ่นสามเนาะครับเนาะ
สองในรุ่นสามอันนี้ว่าแม่นสั้นนะครับนี่ขี่ต้มนี่
อ่าขีดตมพนะพี่น้องครับผมอ่าเดี๋ยวสิว่าเป็นหยังเนาะ
<laughs> เป็นเมืองเลยครับแฟนครับเป็นสีสัน
บ่แม่นปานบ่แม่นดังเอ่อบ่แม่น อ่าเอียงก่อปานเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ขีดตม
ว่าแม่นปานนะครับติดขี่ต้ม
ครับแม่ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
แม่ได้ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้องอ่ะนี่เด้อครับคู่แรกแหกหมานพี่น้อง
ลูกสาวนิวสติงข้างเบิ้งแข้งขาไงโอ้พี่น้องขา
ครับ ครับ อ่ะโครงสร้างดีพี่น้องครับต้นโตดี
แม่ผสมกับสติงเล
ครับ อันนี้แดดมันเริ่ม ลงแล้วเด้อพี่น้องครับผมอ่าตะเวนลงแล้วพี่น้องครับแม่ลูกลูกแม่ครับคู่นี้ครับเปิดไว้หลายไปไหนครับ
ครับ เปิดไว้ที่ สามหมื่นสามพัน บาทครับ
สามหมื่นสามพี่น้องครับ
ฟังว่าผิดเลยครับ
นี่ครับสามหมื่นสามโค้งสางใหญ่ๆแข้งขาใหญ่ๆลูกโบดเข้มๆนี่พี่น้องครับเอาแม่หัวโล้นครับงัวลูกแรก
ว่าลูกแรกนะครับ
ครับ ผู้ใดหานะครับแบบนี้พี่น้อง มาเบิ้งนะครับ มาเบิ้งเอามาชมเอาพี่น้องครับอยากจะเบิ้งตัวจริงเขามาเบิ้งได้ครับบ้านโนนเจริญเด้อพี่น้องเด้อครับผมแว้งดงครับยางศรีสุราษฎร์ ครับผมนี่เบิ้งตัวลูกตัวแม่ครับเบอร์แรกแหกหมานเด้อพี่น้อง
สามหมื่นสามพันบาทนะครับ
ครับ อ่านี่ครับมาต่อรองกันเอาครับผมพี่น้อง
ลูกแรก พี่น้องไปรุ่นเอาว่าติดติดทองว่าติดทองนะครับติดทองกับผสมกับสติงเล่ผ่านหนึ่งรอบนะครับ
ครับ อ่ะเป็นพอพันธุ์ดีทั้งหมดเลยพี่น้องครับ
ตัวแม่เขาก็เป็นลูกสาวเคหกแปดนะครับ
นี่ครับเบอร์แรกเด้อพี่น้องครับพากันเบิ้งนะครับเนาะเบิ้งแล้วครับยาซ่าครับผมพี่น้องครับซ่ามันสิบ่ทันการเนาะครับเนาะเขาหน้าปลาแล้วเอางัวงามไปไว้เลี้ยงพี่น้องครับเบอร์ต่อไปครับบัดนี้
ครับเบอร์ที่สองเป็นแม่ลูกอีกนะครับ
อ่าเป็นแม่ลูกพนะพี่น้องครับ เอา ครับชุดนี้ครับใส่ตัวแม่ตัวลูกบัดนี้ครับ
อนาคตพ่อพันธุ์หนุ่มรอครับหนุ่มรอ
อ่านี่ครับมาเบิ้งคูนี่พี่น้องครับ อ่า มาพี่ลูกมาพี่มา ครับ
หาลานะ
อ่าเดี๋ยวเด้อครับเด้อครับลูกแดงเข้มบ่ครับพี่น้องครับอนาคตพอพันธุ์ครับลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้เดือนกว่านะครับ
อ่านี่ลูกเดือนกว่า
แม่ลูกได้เดือนกว่าเบิ้งเลยครับ
โอ้แดงครับ
แดงยาวใหญ่
แดงเข้มบ่ครับพี่น้องครับลูก
ลูกแรกอีกนะครับแม่สดลูกสวยครับ
เป็นลูกแรก ครับลูกพ่อได้แล้วครับนะ
ลูกสาวเจ้าฮิตหนึ่งสามเก้านะครับ
อ่ะนี่ครับ
แม่แม่แม่เป็นสัตว์แล้วเด้
แม่เป็นสัตว์แล้ว
แม่นครับก็คือทั้งของทั้งฟาร์มผู้นั่นก็คือว่าผสมนะครับก็ล้อไว้อีกจักหน่อยนะครับลูกยังน้อยอยู่นะครับ
เออครับ เออให้ลูกเพิ่นให้ลูกเพิ่นไม้ก็นี่ก่อน
พี่น้องซื้อไปรอบรอบสีม้านี่จัดเลยเลยครับเนี่ย
ครับเอาแม่เป็นสัตว์แล้วพนะพี่น้องครับ
ขึ้นชัดเจนแล้วนะครับรอบนึงนะครับ
อ่ะนี่นะครับเด้อครับผมมึงเอาตัวลูกเพิ่นครับผมพี่น้องครับแดงเข้มครับอยู่ย่อยย่นดีดีตัวลูกพี่น้อง
ครับความสูงแม่ก็ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ครับ แม่ร้อยสี่สิบห้าเป็นสัตว์แล้วพนะพี่น้อง
เป็นสัตว์แล้วนะครับ
ครับลูกบ่ทันใหญ่เด้พี่น้องเพิ่น
ลูกได้เดือนกว่าแม่โค้มลูกแล้วครับ
ครับเจ้าของเพิ่นบ่ทันผสมให้เพราะว่าอยากให้ตัวลูกเพิ่นไม้ก็นี่เกินพนะพี่น้องครับ
เมื่อท่านได้ผสมนะครับ แม่นครับคือ
เบิ่งฟังนี่พี่น้องแดงดีค่ะครับครับตอนลูกมาทางนี้ให้ได้บ่ ก็อยากเบิ่งทางนี้เถอะนะครับ
ครับตอนลูกไปพุ่น ลูกสวยลูกรอไปลูกไปพุ่นไปทางพุ่นกินหญ้าเก่ง
เออนี่ครับ อ่ามาได้บ่เออว่าทางกับแม่ไปหันไป เอา
เอาไปพุ่นทางพุ่นลูกไปทางพุ่น
เออมาทางนี้มาใส่แสงน้ำกันนะครับเดี๋ยวเด้อ
อ่ะ ผู้ใดมักเงาเงาอนาคตพอพันนะ
เออเอากลับไปทางนั้นซ้ำซะเอาบ่เป็นยังเห็นแล้วล่ะวะพี่น้องครับผมแต่ว่าผมอยากให้เบิ่งใส่กันยืนคู่กันซื้อว่างหันนะครับเนาะนี่ครับอ่าแดงเข้มบักคักที่พี่น้องตัวจริงนี่แดงบักคักแดงก็ในกล้องอีกนะพี่น้อง
ครับเพิ่นก็ที่มีคอลายแน่คือเมียเพิ่นนะครับคอลายสายบอยเออสมัยเก่าอ่ะ
เอาไปคอไล่สายบ่อยครับ
สายสีไว้มาท่านดิ
นี่ครับ อ่ะนี่นี่ครับเบิ้งเรียมนี่พี่น้องครับนี่ครับแม่ลูกลูกโตผู้เด้อพี่น้องเด้อสอง
ครับลูกเจ้าฮิตหนึ่งสามเก้า
อ่าสองตัวนี้คู่นี้ครับผมพี่น้องแม่กะเป็นสัตว์แล้วพร้อมครับ
แม่นครับยังบ่ทันผสมนะครับ
รอบหน้า เลือกใส่ได้เลย
แม่อ้วนแม่เป็นนัวดูกหมูครับสวยครับนมบ่มีติงนะครับ
ครับ คู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับ
เปิดได้ที่สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
ฮะ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องแต่แม่มันกันสองหมื่นกว่าแล้ว
สองหมื่นเก้าดีๆนี่ โอ้พี่น้องครับสองหมื่นเก้าเบิ้งครับเอาครับหนาใหญ่ ลูกแดงเข้มครับเบิ้งครับผมให้เบิ้งเฉดสีครับอ่ะเบิ้งท่านี่สิเห็นครับแม่โบดเข้มเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้เก็บหูดำครับเบิ้งท้ายอ่ะสองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องครับเบอร์สองครับคู่โค้มแม่ลูกอ่ะบัดนี้เบอร์ต่อไปครับเบอร์สามครับ
ลูกตัวผู้ลูกแรกครับ เบอร์สามอันนี้ซื้อสองได้สามเลยครับมันเนี่ย
สองได้สาม
ครับผม
อ่าเบิ้งแม่ถาเด้อพี่น้องเด้อในระหว่างนี้ ผมว่ามันโอ้ ย่างหนาพี่น้องครับ แม่ลูกลูกแม่
ครับอันนี้กับแม่เขาเป็นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับนี่
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ครับเบิ้งสกอนเด้อพี่น้องครับเบิ้งแม่ถาเนาะอ่ะนี่ครับ
เบิ้งเก่อน
อ่าตัวลูกด้วยครับบัดนี้ลูกจักเดือนแล้ว
ลูกสาวสติงเล่ได้แปดเดือนครับ
ลูกสติงเรย์
ได้แปดเดือนครับ
เอส เอส สองศูนย์หนึ่งอายุแปดเดือนพะนะพี่น้องครับผม
ใช่ครับ แม่ท้องกับอาร์ พี หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเดือนแล้วครับหกเดือนนะครับ
แม่ แม่ท้องหกจะเจ็ดเดือนแล้วครับผมพี่น้องครับเอา
หกเดือนนะครับแมนครับ ให้ลูกไว้ครับ
นี่ครับแม่นี่ก็ให้ลูกไว้คือกันพี่น้องครับ
ลูกไว้เลยครับสวย
สองเดือนผสมแล้วครับ
แมนครับ
ลูกแปดพี่น้องครับ
เบิ้งเลยเบิ้งหน้าตาแม่เพิ่นครับ
อันนี้ตัวท้องไปตัวแม่เพิ่นตัวท้องไป
ประกันท้องให้นะครับตรวจท้องไม่ชิบตรวจท้องอัลตราซาวด์นะครับ
อ่าตัวท้องแล้วประกันท้อง
ทั้งขอกทั้งคำตรวจอยู่นี่เลยครับ
นะครับบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
ประกันตามนี้ครับ
โอ้ลูกแขนอันตันพี่น้องครับเอา
ให้ลูกเก่งนะครับ
นี่ครับเบิ้งตัวลูกเพิ่นครับ
หูทั้งแม่ทั้งลูกนะครับหูเชื่องนะครับ
นี่ ครับลูกแดงเข้มแดงจัดเลยพี่น้องแข้งขาใหญ่ๆครับ
แม่กระท้องหกเดือนกว่าสิเก็บเดือนครับ
นี่ครับกลมอุดหลุดเลยพี่น้อง อ๋อนี่เบิ้งหน้าตาแม่เพิ่นจักหน้อยพี่น้อง ครับแม่ท้องหกเดือนครับผม
ครับแม่ท้องหกเดือนนะครับ
อ่ะนี่ตัวท้องเรียบร้อยประกันท้องประกันตำหนิให้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับประกันท้องนะครับซื้อสองได้สามนะครับพี่น้องเบิ้งนะครับหัวโล้นนะครับ
ครับเอามาทางนี้เด้อลูก
หูกินนะครับผู้ใดมักสายหูกิน
อ่ะ นี่ครับมาทางนี้เอาผู้ใดหานะครับโค้งสร้างจังสี่พี่น้องครับ
กินยาเก่งนะครับกิน
ชุด นี่ครับผมพี่น้อง
เอาให้เพิ่นเบิ้งดีๆยกขึ้นลูกยกขึ้นเออ
เออ
เอาให้เพิ่นเบิ้งดีๆเอาเอา
อ่ะเดี๋ยวนะครับเด้อ
เชื่องดีนะครับเอา
ครับ นี่ เบิ้งทางนี้พี่น้องครับ
ตื่นไม่เคลียร์เหล็ก เหล็กเคลียร์หัว
<laughs> เออเอานี่ครับ อ่ะนี่
เอานั่นเบิ้งลูกสาวเพิ่นลูกสาว
นี่ครับเบิ้งทางยางพี่น้องครับผม
สติงเล่นะครับแม่ก็
เอาฟังราคานะครับบัดนี้คู่นี้ว่าเท่าไหร่
เอามองเอาเลยวะเฮ้ยเอาแบบตะร้องนิดหน่อย
เออ เออ
<laughs> เอาซื้อสอง
มองเอาเอามองไหนกันครับมองไหนกันคิดว่า
เอาพี่น้องต่อเลยนะครับเอา
เออ
ซื้อสองได้สามนะครับสวยๆแม่กระทองได้หกเดือนนะครับ
อืม ครับ อืมคือเที่ยวมองออกค่ารถเองมีบ่
กับมีครับแล้วแต่พี่น้องนะครับ
เออแล้วแต่แล้วแต่มักเนาะเอา
<laughs> เจาะ เอาเปิดไว้ที่สี่หมื่นสองพันบาทครับ
สี่หมื่นสองพันบาทครับผม
ซื้อสองได้สามครับพี่น้องก็ต้องไปรุ่นนะครับ
สองได้สามเนอะพี่น้องเนอะอันนี้คือยังต่อรองกันได้ครับ
กินหญ้าเก่งครับ
นี่ครับเบิ้งตัวเมียพี่น้องครับ
สวยเลยครับเบิ้งนม
เอานี่ ครับประกันทองให้ที่พี่น้องครับโค้งสร้างยังไง
ออกนมแล้วเด้แม่
ครับ
ลูกกะสีออกนมในประมาณอาทิตย์นึงนี่แหละครับ
ร้อยสี่สิบเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าได้ครับ
ที่หาได้เนาะตัวเมีย
ประกันที่สี่สิบบวกมีสี่สิบห้าครับ
ครับโค้งสร้างดีพี่น้องครับโค้งสร้างดีดีตัวเมียเพิ่นพี่น้องครับลูกกับแขนอันตันเดี๋ยวครับอ่ะลูกไปเล่นน้ำมูเดี๋ยวจะกำลังตอนขึ้นมา
ลูกสาวสติงเล่แปดเดือนนะครับ
เออ ให้เบิ้งอีกรอบนึงครับผมพี่น้อง เอามาลูกมามาพี่เร็ว
ไล่มาไล่มา
อึบอึบอึบ
มาลูกเร็วเร็วเร็วมาหาแม่
มาหาแม่เร็ว ครับแขนอันตันนี่ลีพี่น้องครับ เอานี่ครับเบิ้งถ่ายเบิ้งหลังโตแม่เพิ่นพี่น้อง เอานั่น นี่ครับมาแล้วครับมายืนน้ำแม่ล่ะนี่พี่น้อง
เอานั่นครับบ่ต้องย่านว่าลูกเสียบเลยพี่น้องเด้อ
ครับ โอ้แดงเข้มแดงจัดๆเลยพี่น้องครับผมตัวลูกขึ้นกลมอุดหลุดเลยเบิ่งเอาคูนี่ครับผมพี่น้องครับ
<laughs> ของแท้
สี่หมื่นสองพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ครับซื้อสองได้สามนะครับแม่กระท้องใหญ่ๆนะครับ
อ่านี่ครับสองได้สามประกันท้องประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ
หกเดือนแล้วครับ แม่นครับ
ครับกินเก่งคักมึงนะหมูบอย่างเดียวเด้อพี่น้องแต่ผมมาพุ่น ครับมึงเอา
เบื้องหน้าเพื่อนเพื่อนไม่ต้องห่วงนะว่าว่าไม่ได้ให้ได้ฟึดได้ฟัดนะครับประกันเชื่องนะครับ
สวยๆ ครับผมพี่น้อง นี่
เบื้องผลใบหน้าเพื่อนหูกินนะครับ
อ่ะ ครับ มานี่เบอร์ต่อไปครับเบอร์
เปิดต่อไปที่เป็นครับเป็นโหมดแม่มัดนะครับ
สี่ อ่าเป็นโหมดแม่ท้องมานี่พี่น้องครับผม
แม่ท้องนะครับ
อ่ะตัวไหนครับ
เอาแดงๆเลยก็ได้ครับนะ
เอาแดงๆเลยนี่บ่
เอาโกโก้เท่ๆนี่
อ่ะเอาทั้งนี่ก่อนพนะพี่น้องครับผม
งอกตั้งเจ้าก้อที่นี่เอา
อ่ะจังไดครับตัวนี้รายละเอียด
เป็น รายละเอียดแม่เขานี่ก็คือเป็นลูกหลอดแต่ว่ามีหลักฐานเขาก็บ่ว่าเป็นลูกตัวไหนนะครับ
ครับ
กับพี่น้องเบื้องตัวตนเลยครับหนังหนาๆย่นๆเลยนะครับ
อ่าครับ
ทองได้สี่เดือนกว่านะครับกับ เค เอฟ เจ็ดสอง นะครับเจ้าสีประดูนะครับ
ท้อง สี่เดือนกว่ากับ เค เอฟ เจ็ดสอง สีประดูพนะพี่น้องอันนี้ตัวท้องแล้วเนาะครับเนาะ
ครับประกันทองมีชิปตรวจทองนะครับ
อ่าประกันท้องมีคลิปตรวจท้องให้มีคลิปอัลตราซาวด์ให้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับผมเอานี่ครับโครงสร้างใหญ่ครับส้นสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
ครับ ความสูงก็คือเอาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าทั้งของทั้งฟ้าประกันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับ
อ่าร้อยสี่สิบบวกครับสี่สิบไปหาร้อยสี่สิบห้า
ครับวัด แมนครับได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแต่ว่าของทั้งของทั้งฟ้าประกันที่หนึ่งร้อยสี่สิบบวกครับ
นอก ครับ นอกตั้งหลังตรงเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับ
หลังเป๋เล็บเสียบแล้วครับเบื้องหาง
เอา ครับผู้ใดอยากได้เนาะพี่น้องครับหาแม่ทองดีๆตัวดีๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนี่ครับมาเบิ้งเอาครับเบิ้งอวยสองฟังให้เบิ้งพี่น้อง
เม็ดสีดีครับ
นี่ครับต้นโตดีๆครับแดงดีแดงเข้มเหมือคักครับบด
สดดีครับสาวท้องแรกนะครับ
อ่ะ นี่ครับ กีบหูดำครับขอแข้งขาโค้งสางใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ครับประกันท้องประกันตำหนิ
ครับ
ครับ
สี่เดือนกว่ากับพ่อ เค เอฟ เจ็ดสอง นะครับ
อ่ะนี่ครับ เอาสวยๆเลยพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวพาเบิ้งบัดนี้ครับเบิ้งไทยเบิ้งหลังเนี่ยจังหน่อยนะครับเด้อ
หูเชื่องนะครับ
อีกเทียนึงครับนี่ครับผมอยากให้เบิ้งหลายๆพี่น้องครับผู้ใดประกอบการตัดสินใจอยากจะได้ไปไว้เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแม่บอกแม่พันธุ์ตัวดีๆอีกตัวหนึ่งแหละพี่น้องครับอยู่ๆย่อยๆย่นๆอยู่ส่วนอ่าลูกใหญ่ก็นี่เต็มร่างครับผมพี่น้องทางสิไปได้ไกลเนาะ
ผู้ใดมักหัวยกหัวมีหนอกนะครับ
ครับ นี่ เอาฟังราคานะครับบัดนี้ว่าเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึงใหญ่ถึงยาวเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ได้สดได้สวยนะครับ
ครับ เบิ้งหางรถ <laughs> เอานี่เดี๋ยวสิโบนั่นเนาะพี่น้องเอาเดี๋ยวสิว่าบ่ให้เบิ้งนะครับเนาะหางนี่เป็นพุ่มเป็นพัวครับยางใหญ่
ผู้ใดมาคมย่นคมหนานะครับเบื้องน้ำล้างชีดนะครับสวยมากเลยครับลึงอ่ะ
ครับ นี่ ครับ นี่ครับสมสวยๆเลยอยู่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 ครับ
เล็บก็สวยนะครับแข้งขาดีครับ
อ่าเบอร์ ต่อไปครับบัดนี้เป็นเบอร์
เอาเบอร์แดงๆอีกต่อไปเบอร์ที่ใดเบอร์ที่ห้าติครับเบอร์ที่ห้านะครับ
เบอร์เบอร์หาเนาะ เบอร์หาครับผม
เมื่อนี้จะเนแดงครับแม่ทอง
อันนี้กับแม่ท้องคือกัน
ครับท้องนะครับแม่สาวท้องแรกนะครับ
ครับ โหมด โหมดนี่ครับโหมดแม่ท้องมีแต่ตัวดีๆพี่น้องตัวนี้กับบดจัดเข้มบักคักเลยบดเลิกพร้อมครับผมพี่น้องเอา นี่ครับแข้งขาถุงเท้าดำยกสูงครับรายละเอียดจังไหนครับแม่นี่
ครับสาวท้องแรกนะครับ สูงร้อยห้าสิบบวกนะครับ
สาวท้องแรกสูงร้อยห้าสิบบวก
ท้องกับพ่อเคเอฟเจ็ดสองห้าเดือนกว่าๆสิบหกเดือนนะครับ
อ่าท้องกับเค เอฟ เจ็ดสองหาจะหกเดือนแล้วพี่น้อง
ครับ
ครับตัวนี้ก็ตรวจท้องแล้วนะครับเนาะ
ตรวจท้องมีคลิปตรวจท้องประกันท้องให้นะครับ
อ่านี่ครับตรวจท้องแล้วเรียบร้อยมีคลิปตรวจท้องอัลตราซาวด์ให้เด้อพี่น้องเด้อครับ เค เอฟ เจ็ดสอง ครับตัวนี้อ่ะ นี่ครับ โครงสร้างใหญ่ครับลำโตใหญ่ยาวคือกันพี่น้อง
แดงเม็ดมะขามนะครับ
แดงเข้มครับโบดเลิกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับผมเอา
ผู้ใดมัก
นี่
บามันลูกผสมนะครับหูกินกินสวยๆให้พี่น้องเบิ้งแผ่นหลังน้ำเด้อบาวรูเดอร์
ครับเดี๋ยวผมพาเบิ้งด้านนี้ครับ อ่านี่เบิ้งสองฟังเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งสีสองฟังครับผมนี่ครับอันนี้ฟังนี่อาจจะย้อนจังน้อยพี่น้องย้อนแสงแต่ว่าตะเวนมันลงแล้วแหละครับก็พอเห็นอยู่นะครับตัวจริงนี่แดงเข้มบักคักเด้อพี่น้องครับ อ่านี่ครับผมอ๋อเบิ้งนะครับแนวหลังครับแนวหลังตรงครับกกหางใหญ่เครื่องดำเด้อพี่น้องครับท้ายลามดีนี่ครับผู้ใดอยากได้แบบนี้ครับประกันท้องประกันตำหนิครับผมเอาหันหน้ามาทางพี่ดูลูก เร็วเร็วเพิ่มดี
หันหน้าไปพุ่นลูกหันหน้าไปพุ่น
นี่ครับ อ่าหันมาก่อนเร็วนี่ครับมาเบิ้ง
หูเชื่องทุกตัวนะครับไม่ต้องห่วงนะครับงัว
อ่านี่ครับจับได้ใบได้พี่น้องครับผม
จับได้ใบได้นะครับเล่นได้ทุกตัวนะครับ
ครับอ่านี่ครับ เห็นว่าหมอลำตีเขาไปหาให้เบิ้งแล้วพี่น้องจับให้เบิ้งแล้ว
ครับจับได้นะครับ
เอา นี่ครับฟังราคานะครับตัวนี้ว่าเท่าใด
ครับสาวท้องแรกสูงร้อยห้าสิบบวกจังสี่เม็ดแดงแดงสีแดงแดงสีเปิดไว้ที่สามหมื่นสามพันบาทครับ
สามหมื่นสามพันบาทครับผมพี่น้องครับตัวนี้
ครับร้อยห้าสิบบวกพี่น้องเบิ้งเลยครับท้อง
นี่ครับ สามหมื่นสามพันบาทครับเอา
ห้าเดือนกว่าครับท้องกับ เค เอฟ เจ็ดสองนะครับ
นี่ครับสวยๆเลยพี่น้องครับเต็มเฟรมครับผมพี่น้องครับตัวนี้ถึงใหญ่ถึงยาวเด้อพี่น้องเด้อแดงเข้มบักคักเลยครับแดงแก่ๆเม็ดบักขามเข้มๆเลยล่ะครับอ่ะบัดนี้เบอร์ต่อไปครับเบอร์หกครับ สิพาไปเบิ้งเบอร์หกบัดนี้พี่น้อง
ครับเบอร์หก
เอา เอาตัวไหนครับ
เอาเป็นแม่ท้องอีกนะครับสาวท้องแรกอีกนะครับ
ผมแม่ทองครับ เบ้าลึกก็อยากเบิ้งตัวนั่นแหละพี่น้องครับพอพัน
ครับเอาใจเย็นๆนะครับ
ใจเย็นๆ
หนุ่มรอ
ใจเย็น ครับอันนี้แม่ท้องคือกันนะครับ
ท้องสวยๆนะครับท้องแรกนะครับเบิ้งผู้ใดมักดูกหมู
ครับหมด หมดแม่ท้องอยู่พี่น้อง
ยับมาพี่ลูก
อ่าเป็นงัวดุกหมูอ่า
ยับพี่ลูกเล็กสงสารเร็ว
ครับ เอานี่ครับมุมนี่แหละครับแสงดีแล้วครับผมพี่น้อง
ครับหยุด
เอา
เชื่องทุกตัวนะครับ
นี่ครับอ่า รายละเอียดจังไหนครับตัวนี้
สาวท้องแรกกับโลโจ้ วี แอล นะครับหกทับหนึ่งสองสองนะครับ
อ่าครับ
ท้องกับ วี แอล นะครับได้สามเดือนนะครับ
สามเดือนแล้วครับท้องกับ
แมนครับ
วี แอล Rojo ครับผมพี่น้องครับ
ประกันท้องประกันตำหนินะครับเมืองพี่น้องครับ
ครับ อ่านี่ครับตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
แมนครับหูเชื่องนะครับ
อ่านี่ครับหูเชื่องตรวจท้องเราเรียบร้อยพี่น้องครับผม
เบื้อง
อ่า
เบื้องหางนะครับเบื้องหาง
แดงดีแดงเข้มมาครับเลยพี่น้องครับ กกหางใหญ่เครื่องดำครับผมพี่น้องเอาหางเป็นพุ่มเป็นพัวดีลากดินเลยพี่น้องครับผมตัวนี้ นี่ครับหูเชื่อง
กินหญ้าเก่งเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับเบื้องแผ่นหลัง
เบิ้ง ครับ นี่เด้อครับผมเบิ้งครับ
เบื้องเบื้องว่ารุ่นให้เพิ่นเบื้องหางครับเบื้องเบื้องพุ่นอ่ะ
หูครับ ครับ เป็นพุ่มเป็นพัวครับลากพื้นหมดละหางเพิ่นกันเลย
บายลงไปขานะครับว่ามีถีบว่ามียันนะครับพี่น้องมักไปเอาไปเลี้ยงเด้อ
เออ นี่ครับ หูเชื่องแห้งครับผมพี่น้องครับเบิ้งแนวหลังนะครับเด้อ
ความสูงกับร้อยสี่สิบห้านะครับ
ครับร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบบวกอะครับ
อ่าสี่สิบบวกบวกไปหาร้อยสี่สิบห้าครับส่วนสูงเพิ่นเอานี่ครับเบิ้งเนื้อเบิ้งหนังครับเบิ้งตนเบิ้งโตพี่น้องครับหน้าตาครับผมพี่น้องนี่
แมนครับ
ครับ ผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ดีๆ
ผู้มักบามันนะครับลูกผสมสวยๆนะครับเชื่อง
ครับ ผู้ใดหาแม่ท้องพี่น้องครับอยากจะได้แม่ท้องเฟรมดีๆใหญ่ๆหนาๆหึบๆนี่ครับมาเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อครับตัวนี้ฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่
เปิดไว้ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องครับตัวนี้
ครับมื้อนี้ราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับให้พี่น้องได้งัวงามๆนะครับจึงเชื่องไปให้พี่น้องไปเลี้ยงนะครับ
อ่านี่ครับ อ่านี่ครับหูแห้งเด้อพี่น้องครับเบิ้งเบิ้งขานะพี่น้อง
กินหญ้าเก่งนะครับ
เอา นี่ครับ
มากกหางพี่น้องนึงปกหางนี่มัน
เออเอาครับ
เลี่ยมโตผิวพรรณดีนะครับ
สวยๆเลยพี่น้องเบิ้งหน้าตาเบิ้งไกลๆครับผมเนื้อหนัง
เขาก็เกียบล้นพอแล้วเพิ่นเป็นเขากีเนาะ
อืมครับ อ่ะนี่เด้อ
เขาบี้ดิ
ครับเบอร์หกครับผมพี่น้องครับเบอร์นี่วันนี้เบอร์ต่อไปครับผม
เอาแม่สาวน้อยครับเอานั่น
อ่ามีสาวนางมาฝากอีกเบอร์หนึ่งนะพี่น้องครับผม
สาวฟันน้ำนมครับพร้อมผสมนะครับ
เอาบัดนี้เป็นแม่สาว
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
ลูกสาว เคเอฟ
เม็ดสี
สามหนึ่ง
แดงๆ
ครับอันนี้อายุจักเดือนครับตัวนี้
อันนี้ได้สิบหกเดือนนะครับสาว
สิบหกเดือน
แม่นฟันน้ำนมยังเป็นแขวเด็กน้อยยังท่านในล้นได้แขวดอกครับแต่ว่าก็คือ
ครับ
ก็คือเขาจะเป็นอันสัตว์พร้อมผสมแล้วล่ะครับ
อ่านี่ครับกะ
ท่านได้เคยเสิงเนอะ
เป็นแม่สาวครับผมพี่น้องสิบหกเดือนนะพี่น้องเด้อฟันน้ำนมครับแม่นี่ครับอ่านี่บดบดนี่แหละพี่น้องครับหัวโล้นครับผมเห็ดเขาแล้ว อ่ะนี่ ครับ
ต้นตัวดีนะครับสูงร้อยสี่สิบห้าได้ครับ
อ่าเดี๋ยวนะครับเด้อ ครับไว้มาพี่ลูกเอาอยากหยอกคนบ่เกา อืมอยากให้คนเกาให้บ่
บ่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 ให้บ่ฟื้นบ่ฟัดดอกครับสวยครับงัวแม่นี่
เอออ่ะนี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งหน้าตาครับโครงสร้างหนอกตั้งๆแผ่นหลังครับเอาแตกๆหลังเป็นแผ่นนี่แหละกระดานนี่แหละพี่น้องครับโครงสร้างครับแข้งขา
สาวฟันน้ำนมรอผสมเลยครับ
อ่ะนี่ครับเอาเดี๋ยวผมพาเบิ่งไทยแน่บัดนี้
เพิ่นก็สิรักมักผู้บ่าวหรอละ
ครับ
ผู้บ่าวอยู่ไกล
<laughs> ครับบ่มุมแรงดอกมึงสง
แม่นแรงนี่ทับเลยครับบ่ต้องไปรออย่างหลาย
อ่านี่ครับ เอานี่ครับเบื้องไทยเบื้องหลังครับโครงหางเครื่องดำนะพี่น้องเด้อแม่นี่ครับโครงสร้างดีครับต้นโตดีครับอ่ะสีได้ครับสีแดงเข้มมาครับเนาะครับเนาะ
หูเชื่องนะครับ
อ่ะนี่ครับ
ได้บายแล้วว่ามีออกแล้ว
อ่ะ นี่ ครับ
เล่นกล้อง
อ่ะเดี๋ยวเด้อ
สีสองฟังคือกันค่ะ
ครับ อ่ะไว้หนาพี่ดูลูก
เมื่อหนาวพี่เลี้ยวลูกสาวลาเร็วสาวคนโก้
อึบอึบอึบ อึบ อ่ะนี่ครับ
เอิงให้เพิ่นเบื้องหน้าตัว
อ่ะ
เออเบื้องขับเบื้องเหลี่ยม
นี่ครับ เอานะครับฟังราคานะครับบัดนี้ว่าเท่าไหร่
ครับสาวฟันน้ำนมรุ่นรอผสมเปิดไว้ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับผมพี่น้องครับตัวนี้ครับสองหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อครับแม่สาวอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ส่วนสูงไส้เท่าไหร่ก่อนเขาถามกันเราไป
มีร้อยสี่สิบห้าบวกครับตอนเนี้ย
ร้อยสี่สิบห้าเนาะ
ครับ
ครับนี่พี่น้องครับอ่ะผมถามย้ำอีกรอบแล้วกันพี่น้องครับผู้ใดหานะครับอยากได้แม่พักแม่บอกแม่พันธุ์ดีๆมาเอาตัวนี้เด้อพี่น้องครับแดงเข้มมาคักเด้นี่อันนี้ฝ้ามืดมืดเริ่มมืดลงแล้วพี่น้องครับผม เอาไทยแบบฟาดเด้อพี่น้องครับผม ยางจวดจัดเลยนี่วันนี้ไอทีรอคอยและรอคอยครับผม
ร้อยคอ
เออรอยรอยคอรอคอยพี่น้องว่าก็สิบ่ถึกแล้วล่ะปากเริ่มเฝ้าแล้ว เบอร์นี้มาเบิ้งแน่ครับผม
มันของแท้วะเนี่ย
นี่ขอทายตั้งแต่ที่แรกกับว่าให้ทายตัวนี้เอาเบอร์แรกนะเปียงว่าคิดในใจเนาะ ครับ
เนี่ยยืนสวยๆลูก
เอาบัดนี้มาเบิ้งครับผม
มาอย่างมาพี่
เออ
มา
อวยมาทางนี้นะครับอวยมาทางนี้อืมอ่า นี่
ผมขวาง
แมนครับ อ่าเดี๋ยวให้เพิ่นจัดทากันพี่น้องครับตัวนี้จะพาเบิ้งนะครับรายละเอียดดีๆครับผม
ยืนขวางลูกเอาเสียกออก หนุ่มรอที่สุดเลยตั้งแต่ได้ถึกมา
อ่า
<laughs> หนุ่มรอนะครับ
ครับ เอา เว้าสู่ฟังนะครับตัวนี้จังไหนครับ
ลูกลูกชายอาปาเช่หนึ่งหนึ่งห้านะครับ
อ่าลูกชายอาปาเช่หนึ่งหนึ่งห้า
ครับอายุสิบสามเดือนสิบสี่เดือนนะครับ
ครับผม อ่าอายุสิบสามจะสิบสี่เดือน
โอ้แทงบ้องเก่งขนาดเลยนะเล่นต่ำตึมตึมอย่างเดียวเลย
ครับ เออนี่ครับสิบสามสิบสี่เดือนกำลังหัดเนาะ
ครับ
กำลังอ่าเอาไปฝึกเอาพี่น้องครับผมนี่
ไปฝึกเอานะครับเชื่องดีเป็นตะไน
ครับ นี่ครับ
พี่น้องมักนี่แหละสีพ่อพันธุ์น่ะ
อ่ะ เอา ครับ นี่ครับ
แดงอยู่กลางดำอยู่ท้ายอยู่หน้า
เบิ้งพิกเมนเพิ่นพี่น้องครับผมโบดเข้ม เลิกๆเลยพี่น้องครับผมเอา
บามันหูกินเลยครับ
นี่ครับเบิ้งหน้าตานะครับเด้ออ่ายี่ห้ออาปาเช่เนาะ
ครับอาปาเช่เพราะอายไผ่ดอก
ครับผมนี่พี่น้องเบิ้งกีบเบิ้งเล็บเบิ้งไข่พี่น้องครับไข่ดำเด้อพี่น้องเด้อครับปลายลึงดำดำทุกสัดส่วนครับบดเลิกๆเลยพี่น้องตัวนี้ครับเศษสีครับ
ไปเป็นยังบ่ได้นอกจากขึ้นรถทับอย่างเดียว
นี่ครับออกบักตาลสุกพุ่นเนาะครับผมตัวนี้ครับพี่น้อง
ครับสีปันสีปันหัวใหญ่
เออปลา <laughs> ไงครับส่วนสูงเท่าไหร่ก่อนตัวนี้
ตอนนี้ก็สุดความสูงก็อยู่ที่ร้อยสี่สิบแล้วครับร้อยสามสิบหาบวกบวกไปหาสี่สิบนะครับ
อ่าร้อยสามสิบห้าไปหาร้อยสี่สิบครับผมพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะนี่ครับ อ่าตัวนี้ฟังราคาเพิ่นแน่ว่าเท่าไหร่
เปิดแบ่งปันให้พี่น้องสำหรับผู้ที่มักสายพ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูงนะครับเปิดไปในราคาที่
ครับอืม
สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยครับผมพี่น้องครับ
ฟังว่าผิดครับแต่เนื้อกับเลาะๆกันแล้ว
อ้าวนี่ครับสามหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับนี่แหละงามๆเลยพี่น้องครับหนอกต่างๆเอาลองอยู่หนาเพิ่นขึ้นมาให้อ่ะ อ่ะเอาลงครับเออนี่ครับเบิ้งเตรียมนี่พี่น้อง
เบื้องหน้าเบื้องไหนเพิ่นเบื้องหน้าน้ำลูกเขา
ครับ เออก็จะสะเบิดข้างไหนไหมล่ะเนาะหูหลาย
เขาเขาเพิ่นกติเป็นทั้งซี่นะครับอยากบ่มีบ่โป่งดอกได้ซ้ำนี่แหละเขาบ่ได้กี้มันเป็นของมันธรรมชาตินะครับ
เออ ครับ อ่ะนี่ครับผู้ใดอยากเบิ้งนะพี่น้องครับหนอกตั้งครับเบิ้งหน้าตา
หลังตรง
ครับเอา นี่ครับ
กินหญ้าเก่ง
ครับหูหูพี่น้องครับผมจับได้ใบได้ครับผมอ่ะสีสองฝั่งนี่ก็เสมอได้แหละครับ
ย่างให้เพิ่นเบิ่งกันเพียงน่ะย่างย่างความรอได้มาลูกมา
เออมา เอามายางครับ
พี่น้องมากัน ใส่ห่วง เมาเมากับมีนี่
อ่า นี่ครับ
เมาเรือรอนี่
<coughs> เอาที่พาเบิ้งเพิ่นยางพี่น้องเบิ้งทางยางครับ
เอาย่าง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 ทาย่างให้เพิ่นเบิ่ง
นี่อ่า
เบิ่งอ่ะ
นี่ครับรอๆเลยพี่น้องครับผมตัวนี้ นี่แหละครับ
ย่างย่างไปย่างมา
<laughs> เอา
ย่างสมสมมุติว่าให้พี่น้องเบิ่งครับ
ครับ เอา นี่ครับ ยางรอเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับผู้ใดหาพอพันธุ์ครับผมพี่น้องครับอยากจะได้อ่านี่ครับคุ้มหมูคุ้มฝูงครับตัวดีๆมาเอาตัวนี้ครับผมพี่น้องครับอ่ะนี่แหละย้ำราคาอีกรอบนะ
หยุด สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องครับตัวนี้สามหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อครับเด้อ
เอ่อครับเราเรื่องการขนส่งนะครับร้อยห้าสิบกิโล
ครับ
เมตรแรกส่งฟรี
อ่านี่ครับร้อยห้าสิบ
ครับรับประกันอยู่สิบห้ามื้อนะครับประกันตำหนิประกันตำหนิประกันท้องสิบห้าวันนะครับหลังจากที่พี่น้องซื้อไปนะครับ
ครับ ครับร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรกส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับกับคุยกันพูดคุยกันที่จบที่ส่งฟรีก็ได้นะครับแต่อยู่กับราคาที่เขาคุยกันนะครับ
ครับ <laughs> เอาตกลงสรุปแล้วก็คือคุยกันได้ทุกโตพี่น้องครับผม
คุยกันได้ทุกตัวนะครับทุกภาคทุกจังหวัดนะครับ
อ่ะ ครับถือใจครับบ่มีคำว่าบ่ไปส่งให้ครับ
แม่นครับ
ส่งให้ได้ทุกเบอร์
โอ้ยอยากให้พี่น้องว่าเบิ่งตัวแท้นะครับว่าตัวนี้
ครับ ตัวแท้ตัวงามครับผมพี่น้องครับสีดีดีครับสีดีนะครับเนาะมื้อนี้
หูเชื่องพร้อมไหม
อ่าแดดมันเริ่มลงแล้วพี่น้องครับอ่าตะเวนเริ่มอวยเนาะครับเนาะกะแต่ว่างัวก็ยังงามอยู่คือเก่าล่ะตัวใดที่งามก็ยังงามคือเก่าพี่น้องครับผมเอาอยากจะให้เบิ้งตัวจริงนะครับเด้อกะเขามาเบิ้งกันได้ครับตัวจริงเบิ้งได้อยู่บ้าน
มั่นใจเลยนะครับนะ โนนเจริญ
อ่า โนนเจริญตำบลแวงดงอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับ
จังหวัดมหาสารคาม
อ่ะกะกิ่งกลางหากัน
สำหรับราคาที่เปิดไปนะครับบางตัวกับตัวได้น้อยได้หลายนะครับอยู่กับราคาที่ ผู้ซื้อไปซื้อมานะครับก็ต้องบอกกับพี่น้องนะครับเด้อครับระยะการขนส่งก็ร้อยห้าสิบกิโลแรกนะส่งฟรีครับสุดท้ายท้ายสุดกับว่าไม่ยังหลายนะครับให้พี่น้อง
ครับ ครับ
จะเก็บจะไข่จะจนมีเงินทองใส่หลายมือนี้ผมมาลำตีพร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ